เอาอันนี้
เล่นงานก็คึกครื้นนะครับเราไม่อยากให้พี่เขาเหงา
ครับ ก็คนจะไปก็ไปเร็วนะ
เออ
คนอยากให้ตายก็ดันอยู่
พี่มองผมเรื่องอะไร เอายังอยู่ยังอยู่อยู่ก็สู้ชีสู้ชีวิตกันไป
ครับ ครับก็
ครับ
ขอบคุณคุณดุยดุยด้วยวันนี้ให้เกียรติกับงานมาก
โอ้ย เดี๋ยวมันขึ้นมาอะไรเหี้ย เดี๋ยวมันขึ้นมาอีกแล้วก็มาไก่จ๋าอีก
คุณดุยดุยคุณดุยดุย
ครับก็
เออ
อีกวันนี้เราสวดทุ่มหนึ่ง
อีกสองวันนะเราก็จะ ฌาปนกิจนี่พี่เปียกวัดโป่ง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ่าจ้า
ครับ ไม่มีไม่มีปืนพกแล้วขายกินหมดแล้ว
วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์
แล้วก็มีดนตรีตอนกลางคืน
ครับนะ
เดี๋ยวเราพวกเราก็ติดงานกัน
ครับเขาเรียก
ก็เลยไม่ได้มาร่วมงาน
เรียกเราขึ้นมาทำไมกันเนี่ย
กูไม่รู้
อ๋อไลฟ์สดไลฟ์สดนะเดี๋ยวดูทุ่มหนึ่งจะมีการสวดอภิธรรม
อ๋อ ครับเดี๋ยวพวกเราก็วันนี้ก็ทีมพวกคุณเท่งคุณโหน่งไอ้เท่งไอ้โหน่งคุณหม่ำก็เป็นเป็นเจ้าภาพวันนี้
นะครับ แล้วก็ร่วมกับร่วมกับตัญญู
อ่าพี่พี่ไทย
นะครับ เอกพันธ์
พี่ไทยพี่ท็อปไปไหนแล้วมา
พี่ท็อปติดงานพี่ท็อปติดงาน
ออกมาแต่พี่ไทยนะครับ
ก็เลยไม่ได้มาวันนี้
ก็ขอให้พี่บ้าน
พี่ท็อปติดงาน
ครับ
พี่บาน
ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ไปสู่สุคติ
หลับให้สบายฮะ
อยู่ที่
ค่อยๆค่อยๆทยอยไปซุปเปอร์โจ๊กค่อยๆทยอยไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปีกัน
พิมายนะครับโคราชไม่งั้นจริงๆตามกำหนดคือพี่บินจะ
เออ
ค่อยๆไปสักเดือนนึงค่อยทีละคนทีละอีกเดือนหน้าก็ค่อยไอ้พล
มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในวันนี้
เออพี่เปียไปแล้ว
พี่พี่เปียยังไม่ไป
อ๋อยัง
เดือนหน้าไอ้พลอ่าไอ้พลแล้วก็พี่เปียตามมา
โอ้โห
เออแล้วก็ค่อยทยอยก็ทยอยทีละหน่อยทีละหน่อย
อย่าติดกัน
แล้วก็พี่หินพี่หินสุเทพศรีใส
โอ้
แล้วก็ผู้กองผู้กองเป็นคน
ครบทีมพอดี ครบทีมพอดีเลย
เออ
พี่หินไม่ตายก็เหมือนตาย
เออทำไมอ่ะ
ก็ดูหน้าพี่
อ่ะ
เลขาจุ๋ยนะฮะ
ก็วันนี้ก็เอาของมาช่วยเยอะมากเลยคุณจุ๋ยเนี่ย
ชาเชิงเทราโอ้น่ารักมาก
ทุกงานเป็นเลขานายกที่แปดริ้ว
อ่าต่อต่อไปสงสัยจะเป็นนายกแล้วลงนายกป่ะไม่
โอ้ยเฮ้ย นายกเทศไปเลย
เออ
ดิ
นายกเทศไปนายกเทศไป
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับดาวดาวโดมเตชะสิทธิ์
นี่ก็ให้เกียรติมาร้องเพลง
โอ้โห
ก็เป็นเจ้าของสี่ร้อยล้านวิวดาวดวงเดชสิทธิ์เนี่ย
พี่โยงพี่โยง
ครับ
เจ้าของเพลงอะไรนะคุณเทศที่คุณชอบเพลงอะไรนะ
แม่บังเอิญผมไม่ไม่น่าจำได้นะ
เดี๋ยวว่าไม่อยากจะ เอออยากออกที
เอออยากออกทีวี
อะไรนะดังดังเพลงเลยนะที่บอกว่า อย่าให้เราดังมั่งก็แล้วไป
มึงแฟนคลับเขาเนี่ย
ดู
โอ้โหโหน่งสุดยอด
อ่ะเดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่
พิธีการสวดอภิธรรม
สวดสวดอภิธรรมแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะจุดธูปจุดเทียน
ครับ อ่า
เเดี๋ยวยังไงก็วันเผาก็ใครว่าง
แล้วก็เชิญฮะ
ใครที่เป็นแฟนซุปเปอร์โจ๊ก
ครับ
แฟนพี่ศรีบานพี่เปียพี่อะไรทุกคนพี่จิ๋มทุกคนพี่เอ็ดดี้สีเอ็ดดี้ผีน่ารัก
แต่ค่อยๆทยอยนะ
ครับเขาทยอยไป
ค่อยๆทยอย
แต่คุณเท่งนี่อีกอีกนานเท่งนี่
เออคุณหม่ำก็อีกนาน
คุณคุณหนงก็อีกนาน
อ่าอีกนานอยู่กันนานๆดีกว่า
นานใช่ใช่เราคนมีกรรม
เออ เออใช่
คนมีกรรม
ใช้กรรมให้หมดก่อนค่อยไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะคุณคมซุปเปอร์โจ๊กคุณคม
อ๋อพี่คมด้วย
คุณคมต่อจากพี่เปียแล้วกัน
โอ้อันนี้ อันนี้ก็พี่คมก็พี่คมซุปเปอร์มวยก็อยู่อยู่นี่
ซุปเปอร์โจ๊กซุปเปอร์โจ๊ก
โอ้คมซุปเปอร์โจ๊ก
พี่คมซุปเปอร์มวย
หรือว่าคมซุปเปอร์มวย
ตลกที่ซุปมวย
อ๋อแยกทีมมาไปตั้งนามสกุลใหม่
เออ โอ้
อ๋อ
คมสวมมวยครับ
เฮ้ย
เอาวันนี้ก็เห็นบอกว่ามีนักร้องนักร้องนะฮะมาช่วย
โอ้ยเยอะเลย
นะครับร้องเพลงทำให้คึกคืนนะครับนะฮะศพจะได้ไม่เหงา
ครับ
อ่าคุณเชษฐ์คุณเชษฐ์ก็ลูกน้องเก่าเลยคุณเชษฐ์นี่ก็ท่านนายกโอบะนะครับ
ครับ คุณโอบาสิงห์เนอร์
โอมีงานที่ไหนในคุณโอบะนี่เต็มที่จริงๆนะเดี๋ยวงานคุณเต็มที่กว่านี้อีก
ไม่ตายหรอก
นี่เราจะบอกว่าวันที่
ไม่ตาย
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับ
งานบวงสรวงบรรพชนคนตลก
อ่า
อ๋อ
ก็มีการครอบ
ที่ไหนเนี่ย
ที่ที่วัดนี่แหละที่เนี่ย
ครู
อ๋อ
ก็ขอบพระคุณนะครับท่านหลวงพี่น้ำฝนครับ
หลวงพี่น้ำฝนเมื่อกี้หลงไหว้กันทั้งวัดนะฮะนึกว่าหลวงพี่น้ำฝนไม่ใช่ฮะ
ครับ
อ๋อพี่น้ำฝนตอนนี้หุ่นดีแล้ว
อันนั้นอันนั้นหลวงพี่น้ำค้าง
ไอ้น้ำขาวอันนี้พี่น้ำฝนนี่หุ่นดีแล้วเดี๋ยวนี้
รอ
เออ
โอ้เดินเหินเหมือนโอ้โหเหมือนนักมวยเลยเดินสะดวกสบายเราเหมือนโอ้โหนี่พวกเราสู้ไม่ได้นะเมื่อก่อนเนี่ย
แหม่
เมื่อก่อนเดินตามหลังพวกเรานะเดี๋ยวนี้เดินนำหน้าเราแล้วปุ๊บปั๊บหลวงพี่แข็งแรงมาก
เออ ก็จะไปยากอะไรเทนไฟเทนไฟหน้าไงหลวงพี่สึกไปชกขึ้นหมาไปเลยไป
มีองค์เดียวนั้นขับรถสปอร์ต
เออเฮ้ย
ขับรถสปอร์ตบิณฑบาตด้วย
เออ
เทนไฟเทนหลวงพี่น้ำฝนต่อยกับกับกูเหรอไม่หมอล็อกนี่อีกองค์นึง
เออ
ตรงไหนเนี่ย
ทางไหนอ่ะ
อย่าเลย
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับคนภาษาพระเรียกว่าอะไรขอบคุณหลวงพี่น้ำฝนก็ขอบคุณเลยนะ
อ่ะ
อ่า
ขอบพระคุณคุณ
ขอบพระคุณคุณนะครับหลวงพี่น้ำฝนนะครับที่ให้พวกเรา
อ่า
เออเพื่อสถานที่
เราศิลปินตลกนะครับครับ
เมื่อกี้ผมเห็นนะสวดเผาฟรีแบบหน้าไปนะจริงนะ
อะไรนะ
เนี่ยสวดเผาฟรี
พาพวกพ่อมึงไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่หลัง
แต่ดีฮะนี่ได้ทำบุญด้วย
ดีดีตอนที่โควิดเนี่ยผมก็ดูข่าวของหลวงพี่น้ำฝน
เป็นไง
ครับ
วัดไหนไม่รับวัดไผ่ล้อมหลวงพี่น้ำฝนรับมาเผาที่นี่เผาฟรี
อ่าแล้วยัง
อ๋อ
นี่คือสุด
มีทำข้าวกล่องเลี้ยงด้วย
นี่คือสุดยอดนะครับหลวงพี่น้ำฝนเนี่ย
หลวงพี่น้ำฝนนะ
พอแล้วเขาบวชอยู่
ครับน่านั่งอยู่นั่งอยู่
จริงๆเลยพระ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 เมืองทรงเมือง อ้าวเดี๋ยวข้างในไหม
เดี๋ยวมีพิธีการอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวได้สวดแล้วสวดแล้ว
ใครใครมา
ครับครับเอ้าลุงพลสวัสดีครับโอ้ลุงพล
อ๋อแล้วป้าแตนล่ะ
ป้าแตนไม่เอ้ยดาราหนังผม
อ๋ออันนี้ลุงพล
เลิฟเลยร้อยเอ็ดครับ
พี่พลพันลาวอ๋อ
ครับครับ อะไรนะ
ฮะ
อีกครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วมึงเรียกกูมาหาพ่อมาให้อยู่ตรงนี้
เออ
มีคนดูมีคนดู
ใครแล้วอีกสองเชิญคุณโอบะหน่อยฮะเชิญคุณโอบะนิดนึงนายกสมาคมฮะ
เชิญครับเชิญครับ
เอ๊ะทำไมคุณเป็นตลกตายกันเป็นเบื่อเลยครับเนี่ย ฮะตั้งแต่พี่โทแรกแล้วพี่โทแรกก็ทยอยตายทยอยตายนี่ตายเป็นเบื่อเลยครับ
ไม่ของผมพึ่งห้าศพเองนี่ศพที่ห้าแต่ศพที่หกกำลังล้อแร่จันซี่แพ้ซี่ดาวอยู่
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
จริงๆครับ
โอ้
อีกสองหมื่นแล้วกู
ค่อยๆทยอยเนาะจริงๆอยากให้สุขภาพแข็งแรงมากกว่า
ใช่
ดูเลยถ้าอยากสุขภาพดีต้องกินอะไรฮะคุณหม่ำหลีเต็กตงของคุณหม่ำครับ
ลีเต็กตรงครับ
เออ
ผมนี่ฮะตอนนี้มีหลีเต็กตงมาช่วยท่านแล้วฮะกินแล้วสุขภาพดีเลือดลมดี
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
หลีเต็กตง
ครับผมเป็นสมุนไพรจีนครับจากซัวเถา
จะปีโฆษณากับคุณแอดคาราบาวด้วย
ถูกต้องครับผมยังยังยังครับ
นี่พวกมึงมางานอะไรกันพี่
มาไม่รู้กันที่ขึ้นมาก็ขึ้นมา
มีมิวกลับมาหมดเลย
หลีเต็กตงหลีเต็กตง
เออ
ไม่เกี่ยวกับพี่แอ๊ดไอ้เบ้น
ไม่เกี่ยว
โอเคใครใครต่อ
ก็พวกพี่นี่แหละร้องเพลงให้พี่บานก็ฟังหน่อย
อ่ะเดี๋ยวร้องร้องเพลงกันแล้ว
อ่า
อันนี้มามามาเอา
อ่า
เอา
โอ้ย
ทำไม
กูไม่ใช่นักร้องอะนะ
ร้องเพลงช้าร้องเพลงช้า
มึงมึงอะร้องเออ
คนละท่อนคนละท่อน
เพลง
เพลงอะไร
ที่เรา
สอนเพชรสอนเพชรสอนเพชร
ร้องที่บ้าน
คิดถึงคิดถึงคิดถึงที่ว่าที่บ้านชอบเพลงคิดถึงอ่ะ
อ๋อคิดถึงประคอง
เออเออคนละท่อนคนละท่อนเออเออเออเอาเอาเอานี่ดีกว่า
เมื่อกี้พี่โปยร้องไปที
เออเออพี่โปยร้องไปทีแล้วร้องหมาไม่แดกแล้วเดี๋ยวพวกเราดีกว่า
อ่าขอบคุณพี่ซีอุยด้วยเนี่ย
พี่ซีอุยพี่ออสพี่ออสพี่นิกพี่นิกพี่นิกโน่พี่นิกโน่
อ่าสวัสดีครับผม
นี่ก็มาก่อนก็อยู่ด้วยกัน
พี่ดักแด้พี่ดักแด้
พี่ดักแด้ด้วยพี่ดักแด้คนยโส
ครับ
นี่
เจ้ามือไฮโลนะครับ
พี่พี่ดาพี่ดา
มาแล้ว
พี่ดาเจ้ามือไฮโล